เย้ เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ เรียนวิชาอะไร เอา
เราต้องเข้าเรียนคณิตนะคะ เพราะ เราเรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์
หนึ่งส่วนสองได้ศูนย์จุดห้าสอง
จานไปแล้ว เปิดเพลงได้
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it just like that. Block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 blah, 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 blah.
บ๊ายบาย
เสร็จแล้ว
แล้วเรียนเสร็จแล้ว
ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ เป็นไงเรียนวิชานี้
ปวดหัว
ปวดสมอง
เห็นป่ะตั้งแต่ครูฟิลเวอร์เลย
ไป อันนี้เราจะกำลังไปไหนครับ
ไปเรียนฟิสิกส์ค่ะ
ไปร้านอะไรกิน
เขาไปด้วย
ไปด้วย ทำไหมทำไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว รีบหนีมา โอ้โห
<laughs> ดำมาก
จะไปไหน แดดดีมาก
แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปเซเว่นกันนะคะ
คือเพื่อนคนนี้ไม่กินข้าว
เราไม่กินข้าวเราเราเน้นกินขนมปัง
เราไปเซเว่นในมอดีกว่าเนาะ ไปกินอะไรดี ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ
เกลี้ยง เกลี้ยงมาก
เนี่ยค่ะ
นักศึกษาโลจิสติกต้องเลือกข้างในนะคะ
แล้วก็ดันด้วย ได้แล้ว
เออ
จะไป say hi พี่เขาแล้วข้างในอ่ะ อีกนิดนึงอ่ะ นี่จะซื้อของเสร็จแล้วเรากำลังจะขึ้นห้องเรียนกันนะคะมีเวลากินเราเรียนกี่โมง
บ่ายสองครึ่ง
นี่ก็ ไปสองครึ่งกว่าๆแล้วนะ เรากินทันแน่นอน
ชิล
ชิลไปชิลค่ะ ไปดูกัน
ตัวสัตว์เหรอ
มันเป็นหัวมัน
แล้วตรงไหนผิดอ่ะตรงนี้ผิดไหม
แม่แม่แม่มันหัวธรรมดานะ
ไม่ผิดแล้วทำไงให้ได้ร้อยห้าสิบโวลต์ มีใครบอกผมได้ไหม มีใครบอกผมได้ไหม V max คือ
อ๋อ
ร้อยห้าสิบโวลต์หารด้วยสองก็คือ V เฉลี่ยก็คือ
ตัวเหี้ยอะไร ตัวเหี้ยอะไรมีหูแบบนี้วะ
ร้อยหก โวลต์ I V cos theta
กวางเหรอ
นี่คือเราคือเราเรียนเสร็จแล้ว
ใช่
ต่อไปกิจกรรมต่อไปคือเราจะไปทำกิจกรรมของคณะวิศวะของเรานะคะแล้วทำเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านสักที
ให้ทายว่าจะได้กลับกี่โมงเดาหนึ่งทุ่ม
อยากนอนมากคือเหนื่อยเวอร์ เดี๋ยวตอนนี้ไปไหนไม่สบายก็กินเยอะมากไม่ใช่กินแบบว่าอาหารร้อนๆกินอาหารเย็นน้ำปั่นไอศครีมอะไรอย่างเงี้ย จะหายบ่
หายหายไปจากโลกเนี้ย
หาย ไม่ได้นะเราจะอยากอยู่เป็นเพื่อนเราต่อจับมือกันด้วย เซเว่นไหม กินน่ารักมากเลยอ่ะ
เอ้ยทำไมปากซีดจัง ไม่ใช่ มันมันยกได้เหรอ ได้พี่ ตัดผมดีกว่า
ไม่เป็นห่วงตัวกูอะ
หัวหายไปไหน ไม่ทำอะไรกันล่ะพี่แต่ก็คือสวยมาก
Nope.
ปัดถุงก็อยู่ คนป่วย จะสู้นะ เออ เออ อะไรนะ แก เย้ เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ เรียนวิชาอะไร บอกเขาสิ
อังกฤษจ้า
เออเราเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ
ไม่เราเรียนวิชาเลขอะไร
ฮะ
เราเรียนอะไรอะสังคม
อันแรกเราเรียน
สังคมดิจิทัล
ภาษาไทยนี่
เอาขอเสียงเกี้ยหน่อยค่ะเรียนอะไรนะคะ
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว
ไอ้กี้มันหนักกว่ากูอีก
เป็นคนที่เสียงดีที่สุดแล้วในในกลุ่ม
นี่แล้ววันนี้ฝน ฝนตกด้วยอะตกลงมาด้วยนี่สี่คนกลางอันนี้
เออรักกันดี
เราจะแกล้งกี้ทำไม
การจากลาทำไมมันทรมานในนี้ นะคะคนที่จะกลับบ้านสองคน
เพราะเราแบบไม่ได้มาเรียนนะ แต่ว่าเราจะเจอกันวันศุกร์อีกทีนึงเพื่อน
ถูก วันศุกร์แล้วพี่พันธ์ก็ต้องมาวันเสาร์ไปเที่ยวกับเรา
อันนี้จะชนจริงปะเอ้ยเออเอ้ยเราจะถ่ายแล้วทำไม
เฮ้ยขอไทยเลยค่ะขอไทยเลยค่ะขอไทยเลยค่ะพี่ขอไทยเลยค่ะ ลืมแล้วเหมือนกัน
สรุปก็คือ
นี่คือบรรยากาศมอเชี่ยวมาก
เฮีย
ตอนนั้นเวลานี้เวลาเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่ครับ
สี่ทุ่มสิบสี่ครับ
เชี่ยน่ากลัว เฮือเฮือ หิวมากครับแต่ไอ้ดาวอยากกินมาม่า
โอ้ยอยากกินมาม่ารสชิลลี่ด้วย ไม่รู้อ่ะ
นิชชิน
แต่ข้าอยากกินชิลลี่
ชิลลี่มันเป็นแบบไหนวะ
งั้นดังนั้นเราจะมากิน อันนี้นะคะเห็ดเข็มทองกินแล้วตาย
กินแล้วตายคือ
เพราะว่าติดเหล็ก
เอ้ย ว้าว อะไรอ่ะเมื่อกี้คือ
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
อันนี้นะคะวันนี้นะคะ นี่ของกิน คือ ได้มาเยอะมูก ไม่ใช่วันเดย์ละ หลายวันแล้วเกือบจะหนึ่งอาทิตย์แล้วบ๊ายบาย
อันยองวันนี้เรามาทำอะไร
คนไทย
คนไทยคนไทย
วันนี้เรามาดูงานศิลปะของ
ชาลอตอิงนะคะที่
ปลาโลมาอะไรนะ
โลมาก็คือโลมาแต่โลมามัน
ไม่ใช่ปลา
ก็คงเหมือนดังโลมาที่มันไม่ใช่ปลาจริง นั่นแหละตามไปเลย
นะคะไปดูไปดูงานกันไป แล้วก็มีเพื่อนมาด้วยแล้ววันนี้เรามากันสามคน บีมเขาเป็นคนขี้เขินใช่ไหม ตอนแรกนะคะคือเราไปต้องไปจองคิวใช่ไหมหรือว่าเอาบัตรคิวนะ
ไปสแกน
ไปสแกนนะคะเพื่อเข้างาน คนเยอะมาก น้องจะน่ารักมาก
น่ารักมาก
รีแอคบีม นี่เรากำลังจะไปไหนต่อคะ
เรากำลังจะไปอีกนิทรรศการหนึ่ง
นิเทศอีกนะ อีกหนึ่งนิเทศกาลใช่ไหมคะ
นิเทศกาลนิทรรศการ
นิทรรศการ
เอิ่ม คลิปวิดีโอ
เอา
โคตรเสียดูออกเลยว่า
ก็นึกว่าถ่ายรูปก็โพสต์แบบโพสต์นิดๆหน่อย
ไปออก เย้ อันนี้เรากำลังจะมาชมกันนะคะ เพราะว่าเราเดินผ่านมาแล้วมันเห็น แล้วเวลามันเหลือกันเลย
ชอบ
สแกนครับ
ชอบแบบสยองสยอง
สแกนสแกนเหมือนเดิมนะคะการที่เข้างานเนี่ยต้องสแกนทุกครั้งเลยนะ นี่คือ monster อันนี้คือ
เซอร์
นี่คือ
อืมคิดไม่ออก
นึก
มอนสเตอร์มอน
อ๋อ นี่คือ มอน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 
เฮ้ย
อะไรบ้างใครบ้าง อ๋อกำลังคันยุ่มอยู่
เออ เออ เอวไปเออเออเยอะอย่า
เออ
ไปเออเออ เออเออ ไป
เย้อ่ะ
แล้วก็ดูเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ ก็คือแบบ
แล้ว น่ารักน้องน้องชื่ออะไรนะ
ชาลอต
ตอนแรกเราไปดูชาลอตกับ ชาลีไม่ใช่
ไม่ชาลอตอย่างเดียวชาลอตกับวาน
เอาชาลอต กับอันน้อยๆตัวเล็กๆฟ้าๆคือน้องน่ารักมากแบบ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูตรงนี้ตรงนี้นี่อันนี้คือภาพที่เราถ่ายกันมาทั้งสามสาวคนนะคะ ชอบคนชอบรูปไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มา
กดไลค์กดแชร์
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็นี่นะคะที่สองที่เราเข้ามา น้องมอนสเตอร์ของเราลาบูลาบูไม่ใช่ลาบู
ไม่ใช่ไม่ใช่ลาบูคนละอัน
น้องก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าเท่ๆหน่อย
บอกกับตากล้องเลยอุ
ใช่เนี่ย คือจะอยู่หลังกล้องอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูโพสปังปังปัง
เออไม่ยอมมา
อุ้ย
เออเออแต่หน้ามันอะ
เยอะเกินอ่ะ
หยอกหยอกหยอกน่ารักมันน่ารักเขาแบบคนที่สร้างก็ตั้งใจทำมากๆนะคะ
ใช่เขาว่านั่นแหละมาดูได้ที่ River City ตอนนี้ก็จบแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน
มาดูได้นะคะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกลับบ้านแหละ
ก็ไปกินข้าวก่อน
มา
ไปไปจบปิดไป
แย่มาก
เออเออเออเจอบอดไปหนึ่ง
จะเป็นเอเรียล
ปกคลิป
กลับบ้านแต่งตัวฉันน่ารักไม่
หนึ่งสองสาม เฮ้ยให้มัน
คือ ปิดปิดปิด
แล้ว คัดคัด
อะไรนะ
ถ่ายแล้ว
อ้าวพี่แพนหาย
มันคืออะไร
มันคือปลาวาฬ
อ๋อมันคือปลาวาฬ
นั่นแหละไป
ไปไปดูกัน
ไปไป